เอาสิมึงเปิดให้มันสุดดิกูจะได้รู้ว่ามึงสุด ใครเล่นบอลหรือวอลเล่วะเนี่ย
เฮ้ย สวัสดีครับ ผมเบิร์ดพาหลอนนะครับ วันนี้ผมนำคลิปล่าท้าผีของไทยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ มันจะมีทั้งความหลอน ความมัน ความฮาอยู่ในคลิปเดียวเลยครับของไทยเราสนุกครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้รับชมนะครับ เข้ามารับชมกันได้ แล้วอย่าลืมนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ นี่คือพิสูจน์ศาสตร์ พี่เจ๋งตั้งชื่อคลิปนี้ว่า โดดเดี่ยวในโรงเรียนร้าง ที่นี่เป็นโรงเรียนร้างเก่าแก่ที่ไม่ต่ำกว่า 80 ปี โอ้โห เป็นโรงเรียนประจำชายที่มีหอพักอยู่ด้านในครับ และตึกอาคารเรียนตรงเนี้ย 2 ตึกอ่ะ มีเด็กกระโดดตึกฆ่าตัวตาย ไม่ต่ำกว่า 10 คนด้วย ตอนกลางคืนเนี่ยเด็กๆจะไม่กล้าที่จะลุกเข้ามาห้องน้ำกันเลย แต่เขาไม่ใช่ทีเดียวนะกระโดดลงไปอ่ะ น่าจะเป็นหลายๆหลายๆช่วงเวลาแต่ตอนนี้โรงเรียนนี้ร้างไปแล้วครับ ไปดูกันครับ
ไป อันนี้คือสนามบาสนะพี่ดู เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันอาจจะมีแสงถนนจากด้านนอกมาหน่อยผมครับ
พิสูจน์ศาสตร์ครับผม
แต่ว่าแสงถนนไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยผมเขาเรียกว่ามีแสงสว่างนิดนึงแต่มันเป็นแสงจากด้านนอก ผมจะเดินไปเรื่อยๆผมครับ บรรยากาศ
โหนี่โรงเรียนร้างมา 80 กว่าปีเหรอแต่ดูเป็นโรงเรียนที่
โอ้ดูหลังคา เขาเรียกว่าเป็น
ไอ้นี่อยู่นะ
โรงเรียนประจำเก่าแก่ ไม่ต่ำกว่า 80 ปีครับผมครับ
นั่น
และเรื่องราวมีมากมายกว่าเด็กหอที่กระโดดฆ่าตัวตาย ก็ถือว่าโชคดีได้เข้ามาถ่ายเป็นสถานที่ปิดด้วย
อ๋อของพี่เจ๋ง
นะพี่เนาะแล้วก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกผมครับ
เจอไฟกระสือน่าจะเคยดูแล้วเนาะ
ขอ เดินเข้าไปเรื่อยๆแล้วพี่ดูบรรยากาศ อันนั้นเป็นแสงด้านนอกครับผมครับ เพราะนี่คือรั้วรอบขอบชิด ภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ้โหดูดิ ไม่มีการเปิด ดูอยากใหญ่ก็รู้แล้ว
อ๋อเรื่องเด็กหอเหรอ
อุ้ยเปิดอ่ะโอ้ยประตูหนีบ บ้าเปิดได้ด้วย กูก็ทะลึ่งดึงนะ ผมก็แค่อยากดูบรรยากาศว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้โห โอ้โหมันมีข้าวของนี่หว่า พี่เพื่อน เดี๋ยวนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ค่อยๆขยับไปนะครับ เสียงใครเดิน พอจริงๆอ่ะ เฮ้ย ไอ้ตรงนั้นมันไม่มีใครอยู่ แต่เมื่อกี้มันมีใครเดินผ่านในห้องนี้ นี่ในห้องกระจก คือไม่มีใครอยู่ตรงนั้นน่ะและเป็นรั้วรอบขอบชิด มีคนดูแล ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ไป ก็บอกแล้วว่ามันมีพี่
หลอนเนาะ
เฮ้ย
ทุกคนพยายามดูกันด้วยนะถ้าเกิดว่า
เฮ้ย
มีอะไรแปลกปลอมเข้ามา
ก็ไม่รู้เสียงจากด้านนอกหรือเสียงจากในนี้ เป็นเสียงพูด โอ้ เดี๋ยว โอ้โหทางเดิน ปะโทนี่แหละพี่คือโรงเรียนประจำ ขออนุญาตนะครับขอส่องหน่อย
อะไรมีเงาเดินอีกแล้วเอ้ยทำไมผมไม่เห็น
จะได้เข้าใจว่าที่นี่คือโรงเรียนประจำ
อ้าว โอ้ หรือว่า
เนาะพี่เนาะ
ทุกคนเห็นแต่ผมไม่เห็น
และ เป็นเรื่องราว ที่เคยเอาไป
นั่นไง อันนี้เจอกันหมดเห็นกันหมด
อะไรอ่ะมันไม่มีใครอ่ะ ก็มันไม่มีใครมันเป็นรั้วรอบขอบชิด เฮ้ยไอ้ตรงนู้นน่ะผมไม่รู้เป็นไฟโซลาร์เซลล์หรือเปล่าหรือไฟด้านนอกแต่เมื่อกี้นี่มีเด็กผู้ชายเดินไป ใช่ แน่ๆกูมั่นใจเลย แล้วไปกับพากูเสียวเลย ไอ้ห่าโอ้โห ดูหลังคงหลังคา ฝ้าเฟอร์ ไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุดวงโอ้โห ดวงจิตดวงวิญญาณ สัมภเวสีคือผมบอกเลยแม่งโรงเรียนถึงแม่งไม่มีประวัติทั้งโรงเรียนทั้งโรงพยาบาลถ้าโรงเรียนแบบนี้บรรยากาศกลางคืนทุกที่แม่งน่ากลัวหมดสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางเปิดทาง ให้พบให้เจอ ให้สัมผัสเรื่องราวและกลิ่นไอบรรยากาศสถานที่นี้ที่อายุ80 กว่าปีเรื่องราวเคยทำเป็นหนังแล้วโชคดีมากและถือว่ามี พี่ กูโชคดีมากที่ได้เข้ามาถ่าย เพราะกูเคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้มีคนเดินผ่าน เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยว ไปเว้ยเจ๋งไปเว้ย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 ใบไม้ทับถมเต็มเลย จริงๆแล้วถ้าพูดถึงอายุเขาต้องมากกว่าผม ถ้าเกิดถึงตอนที่เป็นอายุที่เขามีชีวิตนะแต่ตอนที่เขาเสียชีวิตเขาอยู่ม.ต้นกัน โอ้ย
แน่นอนปะล่ะ
อ้าว ก็เข้าไปดื้อๆงั้นเหรอ สวัสดีครับ
เข้าไปข้างขวา
ไม่ได้มาสมัครเรียน มาถ่ายรายการ
เข้าไปข้างขวา หายว่าไป
กูก็ไม่รู้จะเดินไปทางไหนเลยทีนี้ แม่งสองอาคารอาคารนู้นก็น่ากลัวอาคารนี้ก็น่ากลัวแต่อาคารนี้
เหมือน
กระโดดเยอะกว่า
เหมือนหายเข้าไปในกำแพงเงี้ยเหรอเมื่อกี้เนี้ย
อาคารนี้เฮี้ยนกว่า หอพักอยู่ทางนู้นหอพักมันเข้าไปถ่ายไม่ได้
เฮ้ย
เพราะตัวที่น่ากลัวมันไม่ใช่หอพักไงมันคืออาคารเรียน โอ้โห โอ้มันคือไฟทางอะไร เฮ้ย พี่โอ้ผมมันสูงนะมันไม่ถึงนะพี่นะมันเป็นลูกบอล ใครเล่นบอลหรือวอลเล่วะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้บ้า เอาแล้วสิกูอีปอบแดกด่าง ใจคอไม่อยู่กับเนื้อตัวเลยแค่ดูในหนังที่เอาประวัติไปทำกูก็หนังมันทำน่ากลัวอยู่แล้วไงไม่คิดว่าจะได้มาสถานที่จริง เฮ้ยกล้องอย่าเบลอดิกล้องอย่าว้าว ลูกเอ้ยใจเย็นๆกระจงเจ๋งหน่อยเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพัดโท เฮ้ยไอ้ดูเอ้ย ถึงตอนนี้จะอายุเยอะกว่ากูแต่มึงตายไปตั้งแต่มึงอายุอยู่ม.ต้น ดังนั้นแล้วสิ่งที่กูจะเรียกกูเรียกมึงไอ้หนูได้
อย่างนี้
ขอไหว้เหรอ
เขาเรียก เด็กผีหรือผีเด็กเนี่ย
เฮียอะไรวะ มันเป็นเสียงข้างบน กูเสียหัวเลย ปะโถ เสียงวิ่งลงมา กูได้ยินเสียงกูรู้แล้ว เสียงวิ่งลงมาไป
อืม
เฮ้ยมีนี่ด้วย
ฟุตบอลฟุตบอล
เฮ้ย มันมาจากทางไหน กูไม่โอเคแล้ว เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เข้าท่า
ดูวอลเล่
โอ้โห เว้นทำอะไรของกูวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ยกูก็ไม่กล้าแล้ว โอ้ยกูเสียวเว้ย
ทอกทอกทอกเฮ้ยคนละคนกัน
โอ้ยเหงื่อซกเลยไอ้เจ๋ง เฮ้ย
แต่เก่าจริงเนาะพี่
เฮ้ย
ลูกบอลเก่าจริง
เฮ้ย เอาดิมึงเปิดให้มันสุดดิกูจะได้รู้ว่ามึงสุด
เว้ย เปิดจริง
ก็ไม่อยากจะท้าทายอะไรมากมายหรอกเว้ยในวัยของเด็กม.ต้น และการกระโดดตึกมาเสียชีวิต10
เปิดจริง
กว่าคนทั้งสองตึกตึก1ตึก2แต่ตึก2นี่คือเฮี้ยนที่สุด ก็คือตึกนี้ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ยใจคอไม่ดีเว้ย อันนี้คือห้องน้ำเหรอทำไมน้ำหยุดไหลอะ มีกระจกด้วย น้ำมันต์อ๋อ
เสียงมันมีคนป่ะ เฮ้ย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 
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งจะขังกูเหรอไอ้บ้าไปแล้ว ปะโถ
พี่เจ๋ง พี่เจ๋ง พี่เจ๋งยังไม่ทันได้เข้าไปเลย
อย่าเคาะ อย่าเล่าหรือ
ขนลุกนะ
เดี๋ยวก็ให้สอบติดศูนย์เลยเดี๋ยว
ขนลุกขนลุก
ไป เมื่อกี้มันมีเสียงในห้องน้ำ ไป อ๋อ
ใช่คุณเสมอต้นเสมอปลาย
ขวมึงเอ้ย ปอบเด็กได้ เฮ้ย
การฆ่าตัวตายคือ
ไอ้ประตูปิดอ่ะ
กรรมที่แรงที่สุด
อ๋อมันปิดตอนที่มันจะขังผม มือโดนสนิมเสียว เอาดันไม่ขึ้น โอ้โห นี่คือบันไดทางขึ้น ไอ้ลูกบาสก็มี ดูใบไม้นะครับ แล้วพี่เอาไปใส่ในจินตนาการพี่ได้เลยว่าหลังจากนี้เราจะเจออะไร เพราะประวัติที่นี่เอาไปทำเป็นหนังมาแล้ว วุ๊บ ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าตรงสิเอ้ย
ใช่ไม่ใช่
อะไรร่วงลงมา
ใช่ไหมนะ
อุ้ยเสียงเดิน
ใช่ไหมนะน่ะยืนนั่นนะ
เสียงเดิน
ฟุตบอลมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ย เข้าประตูเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสิ่งที่เฮ้ย
เสียงประตูเคาะเสียงประตูเคาะ โอ้กูโอ้โอ้
มาอีกแล้วโอ้เป็นลูกฟุตบอลที่แบบ แบรนด์เก่ามากเลยอ่ะเป็นแบบ
ว้าว บ้า
โอ้โห
ไอ้อาร์ตเข้ามาเลย ใครก็ได้มาส่งไอ้อาร์ตหน่อยเว้ยพายอาร์ตมาหน่อยเว้ย
เฮ้ยเรา
เฮ้ยเอ็งเรียนถึงม.อะไร
แค่ม.1 พี่
ม.1 ใช่ไหมนั่นแสดงว่าได้เหยียบคำว่ามัธยมอยู่
ออดิชั่น
เยี่ยมครับ
เอ็งเพิ่ง22
ใช่ครับผม
น้องอาร์ตเหรอ
<coughs> ผ่านมาไม่นานเท่าไหร่
ไม่นานครับเฮีย
มึงต้องชินกับโรงเรียนดังนั้นมึงนำกูไปเลย
ได้ครับเฮีย
ไป
เห็นเรานึกถึงสมัยเรียนเลยเฮีย
อยากเรียนไหมล่ะ
ผมต้องมาแก้ศูนย์ใหม่แล้วนะ
โอ้ยอาร์ตไอ้อาร์ต
อะไรอะ
1 2 3 ชั้น แล้วแม่งเป็นลูกกงหมดเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสี นี่ไงลูกบาสเมื่อกี้นี่
สวัสดีผีจ๋า อาร์ตมาแล้วจ้า
ดีมาก เมื่อกี้มันมี
มาเล่นบาสกันไหม
ดูบันไดก่อน ดูด้วยนะดูเพื่อกูด้วย ไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตเฮ้ย
ดีๆนะ
ตรงไหนข้างนอกเหรอ
นี่เฮียข้างนอก
ไหน
เสียงอะไรอ่ะเสียงถังเหรอ
ถังนี่เหรอ
สองคนไม่น่ากลัวเหรอ
เสียงเหมือนถังเลยเฮีย
ฮะ
ผมว่าจะกี่คนก็น่ากลัว
ไม่มี
เพราะว่ามากี่คน
เฮ้ย
มันสามารถที่จะเห็นได้ไม่ทุกคนไง
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งขึ้นไปแล้ว
เหี้ย
อย่าเราผมด้วย
ไอ้เหี้ย มึงรู้ใช่ไหม
รู้เห็นเต็มเลย
มึง เดี๋ยว
เฮีย
อะไรเฮ้ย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  ส่องไว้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  ปะโท
สวัสดีครับ
อาร์ต
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอาร์ต
ครับ เนี่ยมันหลบไปฝั่งซ้ายอ่ะแล้วหายไปเลยอ่ะ
เราโอ๊ยฝั่งซ้ายมันหลบไม่ได้ไอ้บ้ามันเป็นผนังปูน
เนี่ยเป็นผนังปูนหมดเลย
มันจะหลบไปทำไมน่ะ
แล้วมันเข้าไปได้ไงอ่ะ
ไล่ไปทีละชั้นเลย
อาร์ตบอกมันเข้าไปได้ไงอะ
เดี๋ยวไล่ชั้นสองไปเลย โอ้โหลูกบาสบอลเล่อาร์ตหยิบลูกบาสกับบอลเล่มา เอานะ หยิบมาเลยอย่าไปกลัวตั้งสติ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันพี่ไม่หนีไปไหน
เฮ้ย
อะไร
แม่งนั่งห้อยขาเลย
จริงเหรอ
จริง
กูต้องไปดูใช่ไหมเนี่ย มีไหม ยังมีอยู่ไหม
ไม่มีแล้วเฮียโอ้
รอดตัวไป
ไปเล่นบาสกันไหม
เอาถือขึ้นมาถือขึ้นมาไปเราดูบันไดนะพี่ครับที่นี่คือประวัติจริง แล้วตึกนี้คือตึกที่เฮี้ยนที่สุดคือตึกสองอะไร
เสียงเสียงเสียง
มานี่
อะไร
ผมให้ดูตรงนี้นี่
ทำไม
เดี๋ยวดูก่อน
อะไรอะ
มีรูปอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหนอะ
ดู
ไหน
ดูดี
เฮ้ย
ไอ้อาร์ต
เฮ้ยตายแล้ว
ไอ้ มึงรู้ใช่ไหม
รู้เห็นก่อน
เฮ้ย มึงบอกว่าเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้กูก็หารูปไปดิ ดู
เฮียมานี่ลง
อะไรกัน
เฮียดูเฮ้ย อย่าวิ่งลงมานะ
เอ้ยอย่าพูดนะเด็ก
เตะตัดขาเลยนะ อ๋อเหรอ
ผีเด็กคือน่า
เฮ้ยเฮีย
ผีเด็กคือน่ากลัว ผีเด็กคือความน่ากลัวพี่
เฮียไม่วิ่งลงมาจริง
เอ็งเรียนม.1 ใช่ไหม
ม.1 เฮีย
โอ้ย
ไปเข้าไป
โอ้โหเสียงอ๋อโอ้เสียงเอ้า
สวัสดีครับ มาทำอะไรครับ
อ๋อ
มันต้องถามเรา
อ๋อเหรอ
ไป
เหมือน feel แบบไม่มีเพื่อนเล่นมานานอะไรอย่างเงี้ย
อาร์ตเดินมา กูรู้กู ก็กลัวมึงก็เดินมาข้างหน้ากูให้มึงมา
พอมาเจออย่างงี้ หลอก
อาร์ต
หลอกบ้าเลยอย่างเงี้ย
มันเป็นเสียงเหล็กว่ะ
ไม่มีเพื่อนเล่นมานานอ่ะ
เข้าไปเข้าไป
เสียง เสียงโอ้โหเสียงรถ
นี่ไงลูกบอลเล่อยู่นี่
เอาแล้วเสียงเมื่อกี้
นี่ลูกบอลเล่อยู่นี่
เราก็อยู่ที่เดิม แล้วเสียงแต่
เดินขึ้นไป คืออะไร
ไม่รู้เฮีย กังวล
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เสียงรถกู้ภัย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มันเสียงน่ากลัวนะเมื่อกี้เนี่ยเสียงหวออะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเฮ้ย อะไรอะ
ดูหน่าดำๆอ่ะ
ไม่รู้เหมือนใครยืนก้มเนาะ
ใช่
ปะโท
ต้องการเพื่อนเล่นใช่ไหม
พี่เพื่อน อันนี้คือข้าวของที่กองอยู่ด้านนอก
เฮียว่าใครยืนวะ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวพี่ซูมก่อน
เสียงหลอนมากเลยรถเมื่อกี้เนี่ย
อะไร มึงวิ่งทำไม
เนี่ย
อะไรอะ
เห็นไหมอ่ะ
เงาพี่เนี่ย
ซ้ายมือ
เงาพี่
ไม่ใช่
ไม่มีไม่มีกลับมานี่กลับมานี่ เฮ้ย เปิดได้
ทำไมเฮีย
ห้องโคตรน่า
เฮ้ย
เด็กเสียงเด็ก
ใช่ ของเต็มเลย
ปะโถ อาร์ตต้องเข้า
เสียงเดินฝั่งโน้น
อื้อหือ
เนี่ย มีอะไรเหลือบมาตรงบันได
ไหนอีกอะ
มีอะไรเหลือบอยู่ ตรงทางลงบันไดอะ เนี่ยมุมเสาที่สองเลยอะจากนับจากฝั่งโน้นนะใช่ครับ
เนี่ยเหรอ เดินไปดู ไป เดินไปดูข้องใจตรงไหนดูตรงนั้นไป
เฮ้ยเฮีย
ไป อุ้ยน่ากลัว ไออาร์ตกลับมานี่กูเข้าผิดที่
เฮีย
อาร์ตเข้ามานี่
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ทิ้งลูกบาสก่อนเลยวางลูกบาสไปก่อน ไปเดินเข้าไปตรงไหน
คนทำอะไรไม่รู้
มันมีเสียงข้างในว่ะ
นอนไม่หลับเหรอ ก่อนจะนอนก็เปิด
ดูอาร์ตไอ้อย่าเปิดดิกูก็ตกใจ
ก่อนจะนอนเราก็
เข้าไป
เฮียคุณดูนี่แล้ว
ไปเปิดอย่างอื่นดูโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่ต้องดูเลยเฮ้ย เฮ้ยมึงจะบ้าให้กูดูเหรอ เดี๋ยวพี่เพื่อน กูซูมแม่งเลย เอาดวงจิตดวงญาณสัมภเวสีให้รับให้ดูมาเฮ้ยไอ้อาร์ตหยุด มันมีอะไรอยู่ตรงหน้าประตู
ใช่ครับ
เฮ้ยดูไม่ใช่หน้าประตูแล้ว
แต่มืดแล้ว
ประตูเปิดเหรอ
เอ็งรู้ใช่ไหมว่าก่อนหน้านี้มันมีเสียงอยู่ในห้อง
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นท้ายสุดของตึกไหม
เห็นครับ
เหมือนประตูมันเปิด
มันเดินขึ้นไปแล้ว
คำนวณเดี๋ยวคำนวณด้วยว่า มันเป็นเพราะอะไรวะหรือว่า หลายๆศพมึงมองอะไรวะเนี่ย
เหมือนคนเดินลงมา
ก็กี่ศพแล้วเด็กที่โดดตึกอะ อะไร
เฮียดูนี่
กูจะดูโอ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย
เฮีย
อะไรโอ้ของดองเต็มเลย
ดูอันนี้ก่อนดิ
อะไรอะ มานี่มานี่มานี่เฮ้ยมันไม่ใช่โอ้โหไส้ โอ้
ฮะ เอ้ยห้องวิทยาศาสตร์ นี่ห้องวิทยาศาสตร์อ่ะ
มันคือวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ไส้ ไม่ได้ดองแบบไส้อั่วด้วย ดองไว้วิจัยหรือทำอะไรสัก อาร์ตตั้งสติประตูปิดแล้วอาร์ตประตูปิดแล้ว ตั้งสติไว้เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอยู่เฉยเอาอยู่เฉย ตั้งสติตั้งสติ มึง เองกับพี่ก็เมื่อกี้ลั่นกันเลยโอเคไหมโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรกันวะ โอเคทุกคนครับสามารถไปดูได้ตามรายชื่อที่พี่เจ๋งได้โพสต์ไว้เลยนะครับผมโดดเดี่ยวในโรงเรียนร้างครับผม นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของค่ำคืนนี้และก็ของพี่เจ๋งอย่างที่บอกตอนแรกครับผมโรงเรียนนี้ร้างไม่ต่ำกว่า80 ปีครับผมมีเด็กมาเสียชีวิตเป็นสิบสิบคนเลยครับโอ้โห เฮี้ยนเจอเงาเด็กเจออะไรต่างๆมีออดิชั่นโอ้โห โอเคคลิปนี้ผมให้ไป5กะโหลก จบแล้วครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้ผมด้วยและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์แบบไลฟ์สด ผมไลฟ์วันจันทร์อังคารพฤหัสนะครับผม 3 ทุ่มเป็นคลิปแบบสดใหม่ๆเลยครับผมอย่าลืมเข้ามาแวะทักทายกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม ในคลิปหน้าหรือไลฟ์สดวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ